สองมือพนมรำจารึกคำพร่ำอัญเชิญ ปวงเทพที่ดำเนิน ถวายพรพระทรงชัย ทบถ้วนทศมาสพ่อแห่งชาติประชาไทย บรรจบครบสมัย วันเฉลิมเสริมบุญญา อ้าองค์พระทรงเดช องค์ปรเมศเทวา สถิตณทิศฟ้า มาประสิทธิ์ประสาทพร ขอความเกษมสาร สุขสรานนิรันดร แด่องค์พระภูธร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางเปรมฤดีชามพูนท ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก